ในต่างประเทศเขาอนุญาตให้คุณรวยครับ คนรวยไม่ผิดครับ คนรวยเป็นสิ่งที่น่าสนับสนุนด้วยซ้ำไป แต่เขารวยจาก innovation อีลอนรวยจากอะไร เขา democratize อี วี ใช่ไหมครับ ทำให้ อี วี สามารถ คนสามารถซื้อ อี วี ได้อย่างแพร่หลาย เขา democratize อี วี ใช่ไหมครับ คือเขาถึงรวยได้ นะครับ แต่กลุ่มทุนในประเทศไทยหลายๆ กลุ่มไม่ได้รวยจาก innovation อะไรเลยครับ รวยจากการผูกขาดธุรกิจ นี่ครับเหล้าผูกขาดมา สี่สิบ ปีตั้งแต่ สองห้าสองเจ็ด นี่เพื่อนของผมแชมเปี้ยน เท่าพิภพ เอาพรบยกเลิกการผูกขาดการผลิตเหล้าไปเสนอครั้งแรกในสภาในรอบ สี่สิบ ปี ไม่เคยมีใครทำมาก่อน ต้องแก้ปัญหาที่ต้นตอด้วย หนึ่งสาเหตุที่ทำให้ เอส เอ็ม อี เติบโตไม่ได้ เพราะโอกาสในการค้าการขายมันถูกปิดกั้น และ จำเป็นจะต้องแก้ปัญหาต้นตอนี้เท่านั้น ที่จะทำให้ระบบ มันเป็นธรรม เราต้องการระบบเศรษฐกิจที่เปิดเสรีและเป็นธรรมให้กับผู้เล่นทุกฝักทุกฝ่าย ผมยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งค่าไฟครับ วันนี้เรามีไฟเกินความจำเป็น ถ้าประเทศไทยเราใช้ณช่วงเวลาที่พีคเราใช้ หนึ่งร้อย เรามีการกำลังการผลิตถึงตีตัวเลขกลมๆหนึ่งร้อยหกสิบครับ ไม่มีประเทศไหนเขามีกำลังการผลิตเยอะมากขนาดนี้กำลังการผลิตที่เหมาะสมควรจะเกินกับ การใช้มากที่สุดอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อมี safety ไว้ แต่ของเรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดมาเนี่ย นะครับ ทำให้กลุ่มบริษัทพลังงาน ผมคงไม่ต้องบอกทุกท่านคงรู้ว่ามีบริษัทพลังงาน สามสี่ บริษัทในประเทศไทยรวยขึ้นเป็นแสนล้านในรอบ เจ็ด ปี แปด ปีที่ผ่านมา เป็นแสนล้านไม่ใช่แสนเดียวนะครับ บางบริษัทรวยเป็นแสนแสนล้าน ผมบอกว่านี่คือความไม่เป็นธรรม เพราะค่าไฟแพงประชาชนแบกรับค่าไฟนะครับ ไม่ใช่แค่นั้นอีก อุตสาหกรรมแข่งขันไม่ได้นะครับ ใช่ไหมฮะ อุตสาหกรรมไหนที่ต้องใช้ไฟเยอะๆนี่แข่งขันไม่ได้ต้นทุนเพิ่มขึ้นสูงขึ้นด้วย นะครับ สัมปทานสนามบิน พูดแล้วพูดอีกว่าสัมปทานในสนามบิน ไม่มีสนามบินระดับภูมิภาคชั้นนำระดับไหน ที่มีสัมปทานพื้นที่ร้านค้าในสนามบินให้กับผู้ประกอบการเจ้าเดียว ไม่มีครับ อินชอนนะครับ สิบสอง สัมปทานในสนามบิน นะครับ สิงคโปร์ช่างกี่ สาม ฮ่องกง สี่ มีประเทศไทยที่เดียวครับ พื้นที่พาณิชย์ใน สนามบินให้สัมปทานกับเจ้าเดียว แล้วกลุ่มบริษัทนี้รวยเป็นแสนล้านในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ไม่ต้องมีอินโนเวชันอะไรเลย พูดง่ายๆเปิดร้านขายของชำรวยเป็นแสนล้านอะนะครับ นี่ครับ นี่คุณสิริกัญญาเพื่อนร่วมงานของผมรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลกับผมขับเคลื่อนร่วมกันเมื่อปลายปีที่แล้ว ไม่มีประเทศไหนยอมให้มีผู้ประกอบการโทรคมนาคมสองเจ้านะครับ ถ้าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว น้อยที่สุดที่เขาอนุญาตกันคือสามเจ้า Data สำคัญไหมครับ สำคัญ ความบันเทิงอยู่ในนั้นทำงานมาเครียดๆต้องเข้าหาความบันเทิงความบันเทิงอยู่ในนั้น ความรู้อยู่ในนั้น ตั้งแต่ยิงบั้งไฟถึงยิงจรวดไปดวงจันทร์ความรู้อยู่ใน YouTube ทั้งหมดจะเอาอะไรอ่ะ ใช่ไหมครับ ความรู้อยู่ในนั้น โอกาสเศรษฐกิจก็อยู่ในนั้น เดี๋ยวนี้มีใครเปิดไปเช่าห้องแถวเปิดหน้าร้านอีกไหมครับ ไม่มีหน้าร้านอยู่ในไหน อยู่ใน ไอ จี อยู่ใน ไลน์ ใช่ไหมครับ นี่คือความสำคัญของ Data ถ้า Data แพงขึ้นนี่เกิดอะไร ความเหลื่อมล้ำทางด้านดิจิตอลไงครับ ใครเข้าถึง Data ที่เร็วกว่า ใครเข้าถึงที่ Data ที่มากกว่าก็เข้าถึงโอกาสในชีวิตได้มากกว่า เราบอกว่าอย่างนี้มันไม่เป็นธรรม ไม่มีประเทศไหนในโลกเขายอมกัน นี่เราถึงต่อสู้กับกลุ่มทุนผูกขาด และนั่นคือวิสัยทัศน์ทางเศรษฐกิจของเรา หนึ่ง ถ้าจะทำให้ เอส เอ็ม อี เติบโตได้ต้องใช้ government demands drive อุตสาหกรรมใหม่ drive supply chain ใหม่ ที่เป็นเทคโนโลยีของไทยเอง สอง คุณต้อง integrate ตัวเราเองกับ supply chain ของโลกให้ได้ ไม่ว่าจะสร้างมันใหม่หรือไปใช้ supply chain ที่มีอยู่ แต่รัฐบาลต้องพาสินค้าไทยไปให้ถึงผู้บริโภคให้สุดทางให้ได้ ต้องมีวิธีต้องสร้าง partnership ต้องสร้าง เอ่อ strategic alliance นะครับหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจทางยุทธศาสตร์ กับเอกชนอื่นๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ให้ได้สุดทางเพื่อเอาของไทยไปสู่มือผู้บริโภคในต่างประเทศให้ได้ และ สาม คุณต้องยกเลิกการผูกขาดในระบบเศรษฐกิจ ทุกท่านครับ ผมพูดอย่างนี้แล้วผมก็ต้องบอกว่าบริษัทใหญ่ๆในประเทศไทยล้วนแต่สนับสนุน นะครับล้วนแต่สนับสนุนการทำรัฐประหารที่ผ่านมา ผมคิดว่าวันนี้ประเทศไทยประชาธิปไตย ไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นทางออกเดียวที่เหลืออยู่ เลิกเถียงกันได้แล้วครับ ว่าจะมีรัฐประหารอีกหรือเปล่า จะเอาอีกหรือเปล่า มันยอมรับไม่ได้หรอกครับ สังคมที่มันพัฒนามาไกลถึงประเทศไทยแล้ว มันจะกลับไปเป็นเผด็จการไม่ได้อีก และกลุ่มทุนต่างๆ เหล่านี้ ส่วนใหญ่ก็มีแนวโน้มที่จะสนับสนุน สิ่งที่ไม่เป็นประชาธิปไตยในประเทศไทยทั้งนั้น